คุณจงมองตัวเองว่า ฉันไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร แม้วันนี้คุณจะทำงานประจำแม้วันนี้คุณจะอะไรก็ตามแต่ขายออนไลน์หรือทำงานประจำหรืออะไรก็แต่แล้วแต่ให้จำไว้ค่ะนี่คือคีย์สำคัญ ครูอะค่ะ ทำไมถึงทำงานที่ละปีออกที่ละปีลาออกที่ละปีลาออกซึ่งทุกที่ไม่อยากให้ครูลาออกเลยเพราะครูไปอยู่ที่ไหนครูจะสร้างผลงานให้กับที่นั่น ครูจะต้องให้เขาอะค่ะเสียดายครู เพราะฉะนั้นครูไปทำงานที่ไหนทุกคนจะไม่อยากให้ครูลาออกเลย เพราะครูไม่เคยคิดว่าครูเป็นลูกจ้างใคร แต่ ครูจะคิดว่าครูเป็นนายตัวเองที่ฉันทำเนี่ยที่ฉันทำให้องค์กรนี้ได้รางวัลที่ฉันทำให้องค์กรนี้ฉันไม่ได้ทำเพื่ออะไรเลยนะ ฉันเป็นนายตัวเองฉันจะซื่อสัตย์ต่อตัวเองฉันจะทำดีที่สุดเท่าที่ฉันทำได้ในจุดจุดนั้นนี่คือสิ่งที่ครูบอกตัวเองมาตลอดตอนนั้นยังไม่รู้จัก เอ็น แอล พี รู้แค่ว่าฉันอยู่จุดไหน ฉันจะต้องทำดีที่สุดในจุดจุดนั้นไม่ว่าคุณจะไปทำงานให้กับองค์กรใดไปทำงานให้กับบริษัทใดก็ตามถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าฉันทำแล้วเขารวยฉันทำแล้วบริษัทรวยฉันแม่งเงินเดือนเท่าเดิมเลยหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแต่บริษัทแม่งได้กำไรสิบล้านร้อยล้านพันล้าน คุณเชื่อไหมชีวิตคุณจะอยู่เท่าเดิมหรือต่ำกว่าเดิม เพราะชีวิตเรากำหนดชีวิตตัวเองนะคะบริษัทเขาไม่ได้ง้อลาออกก็ออกไปไม่ขายก็ออกไป ถูกต้องไหม ทุกอย่างค่ะเราเป็นผู้กำหนดไม่ได้มีใครกำหนดนะคะเพราะฉะนั้นคุณลองไปสังเกตนะคะว่าครูพูดจริงไหมถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่าคุณทำงานอยู่ในองค์กรใดก็ตามคุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าอือหือทำแล้วบริษัทนี้รวยทำแล้วแต่กูได้เงินเดือนเท่าเดิม ให้คุณไปดูตัวเองคุณจะไม่ไปไหนเลยคุณจะยังย่ำอยู่ที่เงินเดือนเท่าเดิมหรือไม่นานคุณจะถูกปลดหรือไม่นานคุณจะถูกลดตำแหน่งนี่คือเรื่องจริงค่ะเพราะมนุษย์กำหนดชีวิตตัวเอง นะคะตามความคิดภายในแล้วแสดงส่งออกมาภายนอกเพราะฉะนั้นวันนี้รู้สึกใหม่ซะรู้สึกว่าสิ่งที่กูทำในแต่ละวันคือกูเป็นนายตัวเองทำไมกูถึงทำแล้วบริษัทได้รางวัลทำไมกูทำแล้วบริษัทได้เงินเป็นร้อยล้านพันล้านทำไมกูคนทำแล้วคนอื่นได้หน้า เพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ทำรับใช้ใครค่ะ เราทำเพื่อความภาคภูมิใจของเราเพราะเราเป็นเจ้านายตัวเองเราอยากมีคุณภาพเราอยากเจ๋งในแบบของเราไม่ต้องให้ใครมาชมเราไม่ต้องให้เจ้านายมายกย่องเราไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าเก่งจังเลยเดี๋ยวป้าไปเลี้ยงไม่ต้องค่ะ สิ่งต่างๆพวกนี้ค่ะมันคือสิ่งนอกกายปัดมันทิ้ง สิ่งภายในของคุณสำคัญค่ะคือการมีศักดิ์ศรี ทุกคนจงมีศักดิ์ศรีในตัวเอง เราทำงานประจำเราอยู่จุดไหนสิ่งหนึ่งที่ครูกำลังจะทำให้คุณเห็นว่าคนจะเจริญเติบโตเริ่มจากจุดเริ่มต้นแบบนี้จริงๆนะคะ